เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูบอลหายไปแล้ว
เหี้ยโคตรสวย
ไอ้เชี่ยกูมองว่าหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เอ้าโหฮาเว้ย
แม่แม่เหี้ย
ช้าชิบหาย
มา
เรียกพลังเรียก
วันนี้ศึก FA ครับรอบไหน
รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วบทลงโทษไม่มี
แต่เราดวลกันไปแล้ว
เอ้ยมีเรามีบทลงโทษเรามีบทลงโทษ มารอดูได้เลยบทลงโทษคือ
เหม็น
สระน้ำปลาสระ
แน่นอน
เพราะวัวนอนริเวอร์โอเครอดูเลยรอดูลงโทษได้เลย แต่มึงก็ต้องอานอนเลยหรือเชียร์ริเวอร์
โอ้ย
เชียร์นอนใช่ไหม
กูเชียร์วีแกนดีกว่า
เชียร์นอนใช่ไหม จับมือ มันสะด้วยนะ จับแล้ว จับแล้วจับแล้วเชียร์ริเวอร์เชียร์ทีมตรงข้ามริเวอร์ไม่เคยขึ้นเลยนัดนี้มันต้องขึ้นแล้วแหละ แล้วทุกคลิปที่พูดอ่ะ นัดนี้ต้องมาแล้วนะ
ก็พูดอย่างนี้ทุกคลิป ก็พูดทุกคลิป
อุ้ยไม่ยิงมุมแคบ
ได้ยังได้อยู่
ปันโอ้ ยิงยิง เว้ยเว้ย
ไอ้เหี้ยโกเมสจัด
ไอ้ เชี่ยค้านเกือบหัก
มึงคิดว่ามึงเป็นใครจูนิโญ่ไหมไอ้เหี้ย
ถ้าดูเยอะก็ต้องแบบ
ชิบหาย
กึ่งหลังเท้า
ใส่ๆ
นี่ใครเนี่ย
ไม่เคยจอดใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโคตรดีอะ ส่งดีเคไลแม่งโคตรดี เนี่ยเห็นปะ บูไกโย บูไกโยโอ้โหท่าเดิมอีกแกเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกเม เฮ้ย ทำไมยืนอย่างนั้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยืนละเมออะไรอะ
มึงยิงเลยเหรอ ไอ้เหี้ย บูไกโย
ฮาเว
โย เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยน่าเปลี่ยนสุดตอนเนี้ย
เว้ย
เคยไป reply story ว่าน่ารักบ้างเลยเงี้ย
โอ้โหฮาเวตอะ
สายได้
โคตรเลย
ทำไมโกนาเต้
เฮ้ยมันทำไมอืดจังวะ มันอืดอะ แม่งเหมือนเล่นวินนิ่งหัวตกจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
โกนาเต้ปล่อยช่องว่างเยอะเกินเขาล็อกอีกที
มันทำอะไรอะมันยิงอะข้อ
ฟีฟ่า2ก็คือมันไม่ได้กินน้ำอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ ย
มันไม่ได้กินน้ำ
โบราณไอ้เหี้ย
คุยสวยว่ะ
อุ้ยสวย
ใช่ไหมโค้ง
สวยว่ะ
ยิงแม่งเลยสวยแล้วยิงแม่งเลย
สวยว่ะ สวยว่ะบงเข้าไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชกตาดิเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยดูบอลหายไปแล้ว
เฮียโคตรสวย
หา
ไอ้ชิกูมองว่าหายไปแล้วอ่ะ
หาบอลไม่เจอ
โอ้ยเฮียโคตรสวยลูกเนี้ย
กูชิกูดีใจไปแล้วอ่ะกูมันหายไปแล้วอ่ะ
เฮียลูกนี้สวยจริงบง
เฮ้
เรียบร้อยเฮีย
ย ฉลับปะ
ไม่ใช่แล้วแค่ไหนอะเมื่อกี้
ที่จังหวะแบบนี้มึงโหดดีว่ะ สวยว่ะปาดเถอะปาดดีๆเถอะกูขอร้อง
ว้าย
เฮ้ยทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใคร
โอ
เหม่อ
มันโถมมาหม่งวะ
้
ไอ้คนหม่งไปไหนอะ
ไม่โดน
สูงเหรอ เอ้า
สวยว่ะเปิด คุยฉลับเอ้า
โอ้ย
นี่สกา
เฮ้ยซาก้าเป็นไรอะ
เป็นไรวะ เฮ้ยทะลุโอ้ไม่
เฮ้ยแซงเลยดิ
จิ้มมา คุยจิ้มก็หลุดแล้วเมื่อกี้
มึงเชียร์ทีมไหนเนี่ย
กินเพลินชื่อเลย
ไม่จังหวะเมื่อกี้มันน่าจิ้มจริง
ใบเหลือง
ใครโดน
เคี้ยวสาหร่าย
<laughs> เยี่ยนี่เตรียมไปแล้ว เย็ดแม่ สวยชิบหาย
เม็ดเดียว
ทรง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เชี่ย
มันยิงเองได้นะเว้ย
มันไม่จบเองวะ
ฝาโอ้โห
อ๋อ ตรงนี้
เอ้ย why เข้ามุกทาปะปูฮะ
โอ้ เจ๋อ
เหมือนได้ยินว่าหมูกระทะปลาปูเลย
มึงหิวปะเนี่ย ฮะไอ้ร้าน
โอ้โห
เดอะมิลเลียนแมน
โอ้เกิน
เยอะ
ไอ้เหี้ยว่าเกิน
ทำไมถึงเข้าทางเขาหมด
โอ้โหไว้เอา
เอ้า
โอ้โหฮาไป
แม่แม่เหี้ย
ช้าชิบหาย
ช้า มันอืดจังวะไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
อืดชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเปลี่ยนชื่อเฟซดิ Million Man
เหมือนชื่อเพจแบบสร้าง ไลฟ์โค้ด
รายได้มีรายได้แบบทำหุ้น
มีเล่นแมน
ไม่เอาแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว
อืม
เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนเด็กนาทีเนี้ยไม่เอาแล้ว
ไม่มีตัววะ
ฮาแวดเป็นเหี้ยมาก
มาแล้ว เขามาแล้วครับ
อุ้ยนึกว่าตก
โอ้โห
ไอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เซฟ
หลุยโดนาร่ามาดิอาร์ตเดอ
เดอะเอ็มควอเทีย พูดอะไรไปเรื่อย
โจต้าแม่ง
เฮ้ย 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 เฮ้ยดูเนี่ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยประมาณช่วงท้ายว่ะ
เฮ้ยกรอบ
โอ้ โมหัวก็แตก
เฮ้ยกรอบ
ที่นี่มันหม่งได้อีกแล้วอะ
เอ้า
ไม่
มุมต่อมุมต่อ
ฉลับเหรอ
นี่มันหม่งได้อีกแล้วอะโอ้โห
ก็ว่ามันออกได้ไงมึงดูเน็ต
ใช่แลบเหรอ
โอ้โห
ฉลับฉลับ
ออกปั่นออกเลยแต่ว่าฉลับติด
ปั่นออกเอง
ฉลับหลัง
ฉลับหลังซาลิบา
เฮียโจต้านี่หม่งเก่งจริงนะเว้ย
หรือกาเบียนวะ
เฮียจูนินโญ่ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย วู้
มาดิ
มาดิ
หมดเข้าดูตัวเอง
เอาเหรอ ทำไมอะไม่เห็นอะ
ใครวะโดนตบหัวไอ้เหี้ยใส่หมวกอะ
เอาหมวกเข้าไปทำไมเอ้าเราเป็นนักเตะอะ
อุ้ย
อ้าว โดนเขาแทงออก
เอ้า
โอ้ยเอ้
เฮ้ยเอ้ย
ย
โดนเท้าแหวก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวโดนจริงๆ
้ย
เลวร้ายจนนาทีสุดท้ายไอ้เหี้ย ของเรานะ
ไม่ใช่ เนี่ยจีนสวยว่ะพริกสวยจานโอ้ยเยี่ยไป
โอ้โห แดง แดง
มึงเตะแรงเกินลูกเนี้ยเย็ดแม่
แดง โอ้โหเป็นไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไอ้สัตว์
บอกตรงๆนะ
บ้งนะดูดิ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ยแต่ต้องเหลืองนะ
เหลืองอยู่แล้วควักไปแล้วเฮีย
จะไม่เหลือง
ไลเอนเคฟนบุช
โมแต่เหยียบหัวเพื่อนนะโมแต่เหยียบย่างคนอื่นเขาว่าควาย
น่ารักเลยพี่แฟงน่ารัก
เนี่ยพูดเอาดีแล้วกูแย่อีกทีนี้เอา
พี่แฟงน่ารักเลย
ไอ้นี่น่าสงสารเลยทีนี้เอา
ผมบอกเลย
สเกมอะชิบหาย
โอ้ย
พระเยซูกำลังจะไปหาคุณ
เชียร์เดียวลูกเอ้ย
เยซูกำลังจะไปหาคุณ
ดันไว้
เอ้า
อุ้ย
เฮียสะบัดไหน
โหม่งทำมา โหม่งทำอะ
มึงสะบัดยังไงวะเนี่ยเฮียตกใจเลย
ไอ้เหี้ยโหม่งทำ
กูตกใจเลยอะ
สุดท้ายหน่อยวะ เยซูกำลังไปหาคุณ
อุ้ยทำไมใช่เหรอเขา
พระเยซูกำลังไปหาคุณ
เสาแรกเสาแรก
ได้สบาย
นอน
สบาย
โอ้จานโดนเพื่อนผมเจ็บหมดแล้วว้าย
นอน
ถ้ากูถีบมึงปวดไหมตอนนี้หน้าหมันไส้นะไอ้สัตว์
ทำท่านายมันโหดเลยดิ
เก่งชิบหายอีโคลเต้
แต่หน้าตามัน
ยอมรับเลยนัดเนี้ย
โบโบ
หน้าตาน่ากลัวปะ
โบโบอ่ะ
ก็ตามน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ ต่อมกวนตีนพ่อเหรอลูก
เหมือนกูเห็นอะ วานพิษเราอะหน้าตาไม่น่ากลัว แม่งมึน
เสียบ
เฮ้ย
เสียบแย่
ไอ้เหี้ยมึง
ว่าลูกรักลูกรักเขาลูกรักเขา
กูก็รักแล้ววันน้องเนี้ยกูนี้กูรักแล้วรัก
เออมึง พวกมึงอะมันอ้าว
มึงเลย
ฝังไปเลย
กู กลัวรักวานพิษโค้ชกลัวรักอาโลตอนนี้เฮีย ยกเลิกสัญญาเลยก็ล่นน่ะเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยจบไปเฮ้
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรคม คมชิบหาย
จบไปเด้
คลิป TikTok ขึ้นอีก
จบแล้ว
จบเลย
จบเลย
คลิปลงโทษเจอกันฝากกดไลค์กด sub กดแชร์กด subscribe กด sub กดแชร์กด subscribe ด้วย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์
<laughs> ฝากด้วยฝาก
กดทุกอย่างกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่ะ
รอมาทวงคลิปลงโทษได้เลย
อ่ะโซเกมพูดมั้ง
พูดไปเลย
อุ้ยไอ้นั่นมัน12มานะเมื่อกี้
ทำไมวะ
ไม่ได้ยิน
เหมือนมันออก
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.